ถ่ายมาเลยวีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda BR-V มาถึงแล้วนะครับสายพาน CVT ขาด เข้าเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับไม่เดินหน้าแล้ว อันนี้ถอยหลัง เร่งฟรีเลยนะครับ เร่งฟรีรถเปล่ายกมาจากลาดกระบัง นมเดี๋ยวเอานี้เข้าก่อนนะเดี๋ยวเขาเลี้ยวไม่พ้นให้เขาเดินหน้าไปนิดเข็นนี่เข้าเลย ยกมาจากลาดกระบังนะ Honda BR-V สายพาน CVT ขาด <coughs> วีระคาร์เซอร์วิสวันเดียวเสร็จนะเปลี่ยนสายพาน CVT วันเดียวเสร็จรอรับได้เลย วีระคาร์เซอร์วิสครับมากันแทบทุกวันนะมากันเกือบทุกวัน นะครับกับสายพาน CVT ตระกูล Honda นะครับปี 2014 ขึ้นไปนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ เข้าเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะสายพาน CVT ขาดแล้วนะขาดแล้ว 100% นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับงานด่วนงานไวนะช้าไม่ได้ที่นี่อะไรพร้อมนะครับบุคลากรพร้อมนะครับ อะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ เสร็จภายในวันเดียวนะตระกูล Honda ปี 2014 ขึ้นไปนะครับ พอแล้วครับ